จีนปีนี้เขาว่าห้ามใส่สีแดงจริงหรือไม่ รับชมคำตอบได้ในคลิปนี้ สำหรับคำถามนี้ที่ครูทิพย์จะมาตอบว่าห้ามใส่สีแดงในปีนี้จริงหรือเปล่า ไม่ได้มีท่านคอมเมนต์มาท่านเดียวนะคะ ครูทิพย์เห็นหลายท่านแล้ว จึงต้องทำคลิปอธิบาย จะได้เข้าใจกันว่าหลักจริงๆแล้วอ่ะที่พูดมาที่ส่งแชร์กันในโลกโซเชียลอ่ะ น่าจะเป็น fake news มากกว่า เพราะคุณเอามาตรฐานของวัฒนธรรมอะไรมาใช้ในการสื่อสาร แสดงความหมายถึงสีแดงกลายเป็นสีที่ไม่ดี ห้ามใส่ อธิบายตามหลัก มันต้องมีหลักในการพูดกันว่า ถ้าอธิบายตามหลักโหราศาสตร์ไทย ก็ยังไม่ใช่ เพราะ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะห้ามใส่ ถ้าอ้างอิงโหราศาสตร์ไทยต้องดูตาม ตัวบุคคล คนนั้นใส่สีอะไร คนนี้ใส่สีอะไรได้หรือไม่ได้ นี่คือหลักจริงๆของระบบทักษะของโหราศาสตร์ไทย ถามว่า มันเกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์จีนไหม ไม่เกี่ยวนะคะ ชุดความเชื่อนี้ต้องแยกกัน เราต้องแยกว่าอันนี้คือวัฒนธรรมของคนจีน เป็นประเพณีจีน ถ้าเป็นงานไทยก็ต้องแยกว่างานไทยไม่เกี่ยวข้องกัน แล้วก็ยังย้ำนะคะ วัฒนธรรมความเชื่อของคนจีน เรายังเชื่อว่าสีแดงคือสีแห่งความสุข โชคลาภ ความสำเร็จ และสีแดงเป็นสีที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และที่สำคัญสุดยอดของความเชื่อถือของชาวจีน อีกทั้งธงชาติจีนก็ยังใช้สีแดง โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานมงคลเป็นงานที่พลาดไม่ได้ที่เราจะต้องสวมใส่สีแดง ไม่ว่างานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ โดยเฉพาะตรุษจีน ตรุษจีนคือการเปลี่ยนฤดู เปลี่ยนเข้าสู่ปีใหม่ของคนจีน ในการจะเริ่มอะไรใหม่ๆ จึงถือว่าสีแดงเป็นสีมงคลที่ควรสวมใส่ ชัดเจนนะคะ ดูอย่างโคมไฟของศาลเจ้าพ่อหมวกเหล็ก หรือศาลอื่นๆ จะเห็นว่าประดับประดาด้วยโคมสีแดง และตัวอักษรตัวหนังสือสีแดง เชื่อว่าโคมไฟเหล่านี้ สีแดงจะนำมาซึ่งความสุขโชคลาภและความเจริญ และที่สำคัญ โคมไฟนี้ที่คุณเห็น ไม่ว่าประดับอยู่ที่ไหนก็ตาม มันเป็นการบอกเทพยดาฟ้าดินว่าสถานที่แห่งนี้จะเริ่มมีการจัดงานมงคล แจ้งพิกัด GPS ให้เทวดารับทราบ และสิ่งไม่เป็นมงคลทั้งหลาย จงออกไปจากสถานที่แห่งนี้ด้วยพลังงานแห่งธาตุไฟ นิยามของคนจีนนั้น งานแดงคืองานมงคล แต่ถ้างานขาวคืองานศพหรืองานไว้ทุกข์สรุปสั้นๆง่ายๆนะคะ ยังสงสัยกันหรือเปล่าฝากไว้ใต้คลิปได้
ยังมีคลิปดีๆที่จะอธิบายความเป็นตัวตนเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์อีกในหลายๆเรื่องไม่ว่าทางด้านสุขภาพหน้าที่การงานโชคลาภเลขอะไรมีโชคลาภด้านไหนสุขภาพคุณจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามคลิปต่อไปของครูทิพย์895นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ